สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง และภายในคลิปได้มีการพูดว่า ก็โอ้ยนะนะครับ เริ่ม พี่น้องนะครับ เงินไม่เคยมีแล้วก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปมากพี่น้องเอ๋ย เงินที่เคยมีแล้ว ไม่มี ก็เปลี่ยนไปนะ อืม เงินเนี่ยทำได้หลายอย่าง หลายแบบ พี่น้องนะครับ เงินเนาะ เวลามีแล้วก็เปลี่ยนไป พี่น้องนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ ผมก็ไม่เข้าใจพี่น้องนะครับ คนที่ไม่เคยมีพี่น้องเอ่ยนะครับ ถ้าไม่เคยมี มีก็เปลี่ยนไป อ๋อ คนที่ไม่เคยมี มีแล้วก็เปลี่ยนไป คนที่ไม่มีก็เปลี่ยนเด้อ เปลี่ยนไปหมดพี่น้องเอ๋ย กลับตาลปัตร หน้ามือเป็นหลังตีน พี่น้องเอ๋ย ดีกว่าไปหลอกไปต้มเขา ต้มตุ๋นเขา พี่น้องนะครับ มันไม่ดีพี่น้อง เกิดมาเป็นคนพี่น้องเอ๋ยนะครับ ต้องมีสัจจะ ต้องถือคำพูดนะครับ เออ ต้องมีสัจจะ พี่น้องนะครับ อืม สำคัญที่สุดนะครับ สัจจะ และการกระทำ และคำพูดนะครับพี่น้อง เออ เพราะได้แต่ปาก พี่น้องนะครับ แต่การกระทำมันคนละเรื่อง มันต่างกันนะครับ ถ้าเราพูดได้ เราก็ต้องทำได้ นะพี่น้องครับ ถ้าเออ ถ้าพูดได้ แต่ทำไม่ได้ โอ้ยนะครับ ต้องถือสัจจะ พี่น้องนะครับ เราเกิดมาเป็นคนต้องถือสัจจะ บ่มี รอบหน้าไม่มีใครเชื่อ อยู่แล้ว พี่น้องนะครับ เออ ใครจะไปเชื่อพี่น้อง อืม ต้องมีสัจจะ ต่อคำพูดของตัวเองนะครับ ในที่ลั่น ที่ลั่นวาจาออก ที่ลั่นวาจาออกนะครับ ถ้าทำไม่ได้นี่ โอ้ ไม่ต้องลั่นวาจาออกมา พี่น้องนะครับอืม อยู่นี่ไม่มี ไม่เคยเห็นก็เห็นพี่น้องเอ่ย อือ เห็นหมดทุกอย่างพี่น้องนะครับ ไปกี่ตัวเก่ง ผู้นั้นเป็นผู้ชนะ เออใครผู้นั้นเป็นผู้ชนะพี่น้องนะครับ โกหกเก่ง เป็นผู้ชนะ ได้รับรางวัล โล่อีกใช่ไหม ป้าแดงเออ ป้าแดงจะมอบโล่ โล่อะไรโล่ทองคำใช่หรือเปล่า ตุ๊กตา เออตุ๊กตาทองอีก ป้าแดงทำสั่งทำตุ๊กตาทองให้แล้ว ตอนนี้น่ะตุ๊กตาทอง ไปขี่ตัวเก่งไปโกหกเก่ง คนผู้นั้นคือผู้ชนะ เออย้ายไปอยู่จำปาดงสิคะ เงินอยู่ใส ไป พี่น้องเอ่ย บอกมีคุณ มีทุนมีทุนมีพี่น้องเอ่ย นี่ก็คือคำพูดจากคลิปที่ทางด้านป้ายานได้มีการหยิบยกมานะคะ และจากประเด็นนี้ ทางด้านป้ายานก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า สองผัวเมียผู้มีบทบาทสำคัญในการย้ายปาริจิต ออกมาพูดถึงใครกันหรือ เงินทำให้ใครเปลี่ยนไป ไม่เคยมี พอมีแล้วเปลี่ยนไป หน้ามือเป็นหลังทรีนใครไม่รักษาคำพูด เขาสองคนเคยยินดีกับการย้าย จากกกอกของจำเลยทั้งสอง และเคยยินดีให้การช่วยเหลือยูทูบเบอร์คนอื่นๆในการขนย้าย ไปตั้งบ้านเรือนที่นาดงดอก วันนี้เขามากระแนะกระแหนงว่า เศรษฐีย้ายไปทำธุรกิจส่วนเขามีแต่หนี้ย้ายไปไหนไม่ได้เพราะอะไร หรือเขาไม่สามารถ รับเซ้งโครงการต่างๆที่ดงดอกได้ตามที่จำเลยเคยให้สัญญา ที่กกอกเขาสองผัวเมียเป็นเจ้าของที่เป็นผู้มีพระคุณกับทุกคน กระทั่งชัยพลสมพร เพราะบ้านเจ็ดเก้าหมู่สอง ที่ดินเป็นของเขา แต่ดงดอกชัยพลเป็นเจ้า สมพรเป็นเจ้านางมันเปลี่ยนไป แล้วตั้งแต่ วันที่มือแตะโฉนด แต่อีฉันเตือนอย่างหนึ่ง บ้านเจ็ดเก้าหมู่สอง อยู่ในที่ ที่สลักว่า เป็นของนายประดิษฐ์และอยู่ระหว่างรอการได้รับเอกสารสิทธิ์ กฎหมายมีอยู่ว่า สิ่งปลูกสร้างบนที่ดิน ย่อมตกเป็น เขาเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดิน อยากบอกสองผัวเมียว่าถ้าใครไม่รักษาสัญญากับเรา บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องรักษาสัญญากับเขาก็ได้มั้ง หรือใครว่าไง ต้องรักษา สัญญาไหม ว่า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เห็นเป็นพี่น้องหรือขี้ข้ากันพวยเธอ ถ้าพูดถึงคนไม่มีสัจจะ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากไอ้เน คุณดงดอก แค่ย้ายไปไม่นานเองนะ ถ้าได้พูดกันขนาดนี้ คงหันมาจูบปากกันยาก กรรมมาเร็วกว่าที่คิด ไว้ใจไม่ได้ ดอกพวกทาส เห็นหลายตัวแล้วแค่จำเลยกระดิกเท้าให้ อภัย ก็พร้อมหมอบคลานเข้ามา พลังอภินิหารของจิต พวกมึงหั่นจิตเป็นท่อนๆ พวกที่แตกแยกกันเป็นท่อนๆเหมือนกันสุดท้ายจำเลยจะไม่เหลือใครเลย เราจะเป็นท่านผู้ชมที่ดี จะช่วยกันหนุนแม่แม่ทัพ หมู่หลานยานยานของเรา คานการเหลิงอำนาจของคนพวกนี้ ถ้าไม่มีป้ารับรองเลยว่า สอสารพัด สอ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆครูบาอาจารย์ จะมาเอามือกุมก๋อย กุมกำ ครับครับส่งเสริม ให้คุณลุงคุณป้า เลี่ยงคอกฎหมาย ตามใจฉันอีกเท่าไหร่ เท่าที่ติดตามมา แต่ละที่ มีเพจป้าเพจเดียว ที่ค้านแล้วจำเลยกลัว ทำได้แค่ออกมาด่าแต่ก็ไม่กล้าทำต่อ พวกมันกัดกันเพราะเงินนั่นแหละ ได้เท่าไหร่มีเท่าไหร่ ไม่รู้จักพอคนพวกนี้ ส่งงูให้เขาถึงที่แล้วเขาก็ไม่จ้างต่อ คิดจะไปเกาะกินนานไปเลยอด สัญญาปากเปล่ามันเชื่อไม่ได้ มันมีศักดิ์จะเทียบเท่า มอดอเกินไป ต้องเขี่ยทิ้งก่อน มอดอเจ้าของโครงการ ไม่เอาผู้รับเหมาสองผัวเมียนี้แล้ว งานนี้ต้องอดกินหมูเลย ออกมาตีกันนัว พวกเราสายเฝือกชอบนะ ไม่มีสัจจะในหมู่โจร ขนาดพี่น้องกันแท้ๆยังกัดกัน ดูตอนต่อไปนะพี่น้อง เห็นแต่เขาพูดกันว่าหมู่บ้านนี้ไม่สู้ดีก็คอยดูไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นวัวเป็นควายที่ลืมตีน นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ